สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ สายคาวาซากิเหมือนเดิมครับ Victor นะครับ150 cc นะครับ ท้ายแบนนะฮะอันนี้เป็นท้ายแบน ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะทาง Facebook เพจรถนางฟ้านะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ Victor ท้ายแบนคันนี้จดทะเบียนปี 37 นะฮะ 2537 นะฮะ เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน 3 ปีนะฮะ สีแดงตรงเล่มนะครับ Victor แท้ๆนะครับ จัดทรง มาแล้วนะ ออกซิ่งๆนิดนึงนะครับ ออกซิ่งนิดนึง แต่ว่า คันนี้ระบบไฟติดครบทุกจุดเลยนะ <laughs> ปกติทรงนี้มันส่วนมากมันจะไฟจะแค่ไฟหน้าไฟท้าย แต่ว่า คันนี้ระบบไฟติดครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ แต่ดังด้วยไฟเบรกก็ติดนะฮะก็คือครบเลยนะระบบไฟ นะครับ จัดทรงมาสวยๆครับ ชุดหน้าเล็กนะฮะชุดหน้าเล็กน่าจะเป็นของพวกโซนิก หรือพวกแดดพวก LS นะครับตระกูลโนวาเนี่ยแหละนะครับ จานหน้าน่าจะเป็นของ LS ออก ใหญ่ๆนิดหนึ่งนะเบรกหน้าใช้ได้ดีครับเบรกหัวทิ่มเลยล้อเป็นล้ออาร์กอนนะฮะล้ออาร์กอนล้ออาร์กอนขอบ 17-18 นะฮะ ยางใหม่ๆทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ สีล้อสีแดงออกซีดๆนิดนึงนะฮะล้อสีแดงนะยางใหม่ๆดุมหลังดัมเด็ดนะฮะ ดัมเด็ด5เกียร์นะยอดนิยมแล้วก็สวิงอาร์มอลูมิเนียม นะครับอันนี้เป็นโช้คหูบนนะฮะทำเป็นโช้คหูบนแล้วแล้วก็มีเกียร์โยง มีท่อเลของ SJR ทรงกระดกสวยๆเลยนะครับ ตัวล็อกกระเป๋า เป็นมีเนียมแต่งนะครับ ด้านบนนะครับยอดนิยมก็คือแผงคอ น่าจะของ ZX นะครับแล้วก็แฮนด์ ZX ก็มีไล่น็อตหัวโช้คทองนะครับน็อตแผงคอสีทองนะครับ มือคลัตช์โดมิโนนะครับแล้วก็ก้านเบรกปั๊มเบรกเหมือนไอโดมิโน นะครับรถมีแบตเตอรี่นะฮะ แต่ดังแสบแก้วหูเลยนะ ไฟต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับ เรือนไมล์เหมือนจะเบิกมาใหม่นะ55 กิโลเอง นะครับ วัดรอบขึ้นนะความร้อนขึ้นไมล์น่าจะขึ้นนะ เดี๋ยวต้องไปดูคลิปตอนผมขี่นะคันนี้มีอัดคลิปไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมีสายไมล์อยู่แต่ตอนอัดคลิปผมไม่ได้สังเกตนะฮะน่าจะขึ้นแหละสภาพครบๆเลยนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวใส่มาครบเลย เนี่ยฮะมีบูชแกนล้อสแตนเลสนะฮะ ดุมกลึงออกมาสวยงามเนี่ยฮะมีสายไม้ด้วยนะครับ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำซิ่งนะฮะ เนี่ยสายความร้อนแล้วก็ฝาหม้อน้ำแบบมีเจวัดนะครับ นี่ล็อกวาล์วนะ ล็อกวาล์วแล้วก็ใส่เป็นคาบูเคเหลี่ยมนะคาบูเล็กนะครับ2ทีแยกปกติ ชุดไฟคันนี้เป็นชุดไฟกล่องเล็กนะฮะนี่จะมีน็อตนะฮะชุดไฟกล่องเล็กอยู่ใต้ถังนะครับ แล้วก็ก๊อกน้ำมันซิ่งนะครับ ชุดสีแล้วก็สีโครงนี่ผมให้ประมาณสัก 70-80% นะฮะก็มีตำหนิบ้างครับการใช้งานนะครับ เล็กน้อยๆครับ สีก็อาจจะสีถังอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะครับไม่ได้เคลือบทับสติกเกอร์มาน่าจะโดนน้ำมันนะครับ อะไรแต่งอย่างหนึ่งฝาถัง KTM ฝาถังแต่ง นะฮะ โซ่สเตอร์เลสนะครับใช้ได้ยาวเลยเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เกียร์โยงแล้วก็ตัวอุดโครงนะครับมีทั้งมีเนียมมีทั้งแบบเดิม นะครับ ล้อหลังขอบ18เนี่ยยาง250นะครับ ไฟเลี้ยวหลังก็คือไฟเลี้ยวอยู่นี่เลยนะอยู่ในท้ายแบนนี่เลย เบาะก็ปาดมาเป็น ทรงกระดานทรงซิ่ง นะครับ ถัง2ที เป็นแบบมีเนียมนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่นี่อยู่อันเดียวกันเลยเนี่ยโช้คหูบนแล้วก็มีแผ่นปิดบังโคลนบังฝุ่น คาบูนะฮะ เสื้อ1799 1799เนี่ยล็อกวาล์วนะฮะ บูเคเหลี่ยมนะครับไปขี่วิ่งดีฮะ จี๊ดจ๊าดเลยนะคาบูเล็ก สองเสียงดีกว่า อันนี้เครื่องดีมากเลยเหมือนเพิ่งฟิตมาใหม่เพราะเครื่องแน่นมากอะยันคันสตาร์ทนี่มัน รู้สึกว่ามันแน่นจริงๆนะ เนี่ยฮะวัดรอบขึ้นด้วย ไฟเตือนน้ำมัน ไฟสูงหน้าไมค์ก็ติดนะ ให้ดูไฟเบรก เนี่ยไฟเบรกก็ติดไฟเลี้ยวติดอยู่แล้วฮะแต่ดัง ไฟเลี้ยวหน้าซ่อนไว้ตรงนี้ ระบบไฟเป็นแบบตลอเลยนะทะเบียนสวยด้วย TC1 นะโคราช ท่อเสียงใสๆเลยนะ ท่อ ไม่มีบุบนะเหมือนเคยบุบมาแล้วแต่ว่า ดูดมาแล้วนะดูดท่อมาแล้ว เนี่ยเครื่องเงียบกริบเลยนะครับเครื่องแน่นๆเงียบๆไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะ ได้ยินแต่เสียงท่อนะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับ ของแต่งก็เยอะจัดว่าเยอะอยู่นะ นิ่มๆเงียบๆแน่นๆนะทรงได้อะไรได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการขับขี่กันเลยนะไปชมกันเลย ครับเดี๋ยวเรามาลองขี่ Victor กันนะ ก็ได้นะฮะติดมือเลยนะฮะ รถค่อนข้างเบานะ รถเบามากเลย ดึงแรงมากเลยนะ เนี่ย ที่ผมไปลองขี่ดูก็คือ บิดติดมือครับคาบูเล็กล็อกวาล์วนะ เค้นรอบนิดนึงมัน เค้นรอบไม่เยอะฮะเค้นรอบไม่เยอะนิดนึงมันก็มาปื๊ดปื๊ดโอ้สับเกียร์แทบไม่ทันนะ จัดว่า วิ่งดีครับจัดว่าแรงเลยนะฮะ ใครที่สนใจคันนี้นะครับมาฟังราคากันนะครับ Victor ท้ายแบนคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 38,900 บาทนะครับ 38,900 บาทเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีขาดเกินรถจดทะเบียนปี 37 นะฮะ 38,900 บาทนะครับ ไม่ถึงหลักสี่ฮะได้สภาพนี้เลยนะครับ เทสการขับขี่ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิ่งดีนะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่ระยะทางนะฮะท่านใดที่สนใจก็โทรมาเลยครับเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอยากสอบถามตรงไหนก็โทรมาครับ รถทุกคันเป็นรถมือสองนะครับต้องบอกว่าขายตามสภาพนะอาจจะมีเช็ค มาบ้างแล้วอาจจะมีทำนู่นทำนี่มาบ้างแล้วแต่ว่าอายุรถมันเยอะแล้วนะครับเยอะนี่คือ20ปี30ปีเลยนะมันคงไม่สมบูรณ์ไปทุกอย่างนะครับมันอาจจะมีซ่อมจุกจิกอันนี้ก็อยากให้ลูกค้าทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ โอเค ถ้า ลูกค้ายัง สงสัยตรงไหนก็โทรมาครับมาสอบถามหรือจะดูคลิป ที่ผมรีวิวแล้วกันนะครับเพราะว่าผม ว่ามันค่อนข้างละเอียดแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โอเคฝากไปด้วยครับ 38,900 บาทนะครับ Victor สีแดงคันนี้นะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ เนี่ยส่งได้เลย วิ่งดีเลยนะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวยๆเลยนะวิ่งดีด้วยนะฮะ ฝากไปด้วยครับ Victor ท้ายแบนนะ